เอาชิด เอาแย่ เอาชิด เอาคราวนี้ฟังเสียงนกหวีดถ้าตอบชิดพูดดังๆเท้าแยกนะ เท้าแยก เท้าชิด เท้า ชิด เท้า ชิด ตัวหันหน้าให้คู่ เอาหลังให้คู่ ตาไว้ตาไว้เอาหันหน้าไปดูตา ตัวเอาดังๆนะหันหน้าให้คู่ ตัวตัวหันหน้าให้คู่ ตัวเราจะไปไหนล่ะทำไมเนี่ยโอ้โห ยกสองข้างเลยปั่นจักรยานปั่นจักรยาน ปั่นจักรยานปั่นจักรยานเออ โอเค ใหม่ อีกหนึ่งโอ้โห ปั่นจักรยานปั่นจักรยาน โอเค ตอนนี้เราต้องนิ่งเลยนะดูยกขาไว้แบบนี้ดูเอาหนึ่งสองสามยก ยกนิ่งๆยกนิ่งๆยกนิ่งๆนะ เอาลงอ่ะนี่ทำแบบนี้เดี๋ยวจะสวนกว่าเด็กๆยกขาลงแล้วยืนให้ดูหน่อย เดี๋ยวดูนิ้วเดี๋ยวดูนิ้ว เอานิ้วนั่งลง อ่าเหยียดขาไว้ เดี๋ยวพอครูสนเอาไม้กวาด ไปที่ขามันยกขาขึ้นเลยนะอย่าให้โดนไม้กวาดนะอ่าเดี๋ยวดูหนึ่งสองสามยกไอ้ขวา เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ดูเดี๋ยว ตาต้องมองไม้กวาดนะมองไม้กวาดไปใกล้ๆขาเยอะเลยเรียบเออ เอาใหม่ยกใหม่ยกยก อ่า ยกยก อ่า อ่าให้ดูหน่อยโอเคดูต่อไปที่ อ้าวอันนี้ตาเด็กๆบ้างทุกคนเหยียดขาออกเตรียมตัวยกขาลงไม้กวาด เตรียมตัวยกขาลงนะมือวางหลังนะ ยกขาขึ้นสูงๆเลยนะโอเคไหมไม่เป็นไรมือไม่เปื้อนเดี๋ยวเราล้างมือนะโอเค โอเคเดี๋ยวล้างมือนะพร้อม หวานชู ช่วยกันนับ หวาน ชู ที่ยก เอานับหนึ่งสองสาม หนึ่ง เออเอากลับแล้วกลับอีกทีนึง อ่าเดี๋ยววันนี้นะครับคุณครูจะให้เด็กๆนะครับวิ่งเก็บลูกบอลกระโดดข้ามรั้วแล้วก็ไปลอดอุโมงค์หนอนนะครับไปเก็บลูกบอลมาคนละหนึ่งลูกนะเอามาใส่ตะกร้าตรงนี้นะครับอ่าเดี๋ยวคุณครูจะทำให้ดูนะ ดูนะวิ่งกระโดดข้ามรั้วหนึ่งสองแล้วก็ไป ลูกเดียว กลับมารอดอีกรอดอีกแล้ว แล้วก็ลูกบอลนะโดด เอามันใส่ตะกร้าไว้ โอเค อย่างนี้นะเออเรานั่งลง จับกันอีกแล้วนะ ไป ไปกระโดดกระโดด กระโดดมุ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 ดเออเอาเลย เอาไปมาเก็บลูกบอลมาเก็บลูกบอลมา เอาเร็ววิ่งไปวิ่งไปมุดไปมุดไป เร็วเร็วเร็ว ใส่ใส่เยี่ยมตบมือเพื่อนหน่อยตบมือเพื่อนหน่อย เก่งมากเก่งมาก เยี่ยมเลยเตรียมตัวพร้อมยังพร้อมแล้ว ระวัง ไป ไปได้ลูกไปเร็วไปเร็วผู้ชายไปแล้วไปแล้วไปเร็วเออ อ้าววิ่งซิกแซก ไปที่คานไปดิ กระโดดข้ามรั้วด้วย กระโดดข้ามรั้วกระโดดข้ามรั้ว เออโอเคไปนั่งลงนู่นเลยเก่งมาก
วิ่งเร็วแล้ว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 
เออเหรอโอเคโอเคจ้ะไม่เป็นไรนะแข็งแรงนะ เออ อ่าคนต่อไปเตรียมตัว เตรียมตัวเพชรเธอมาลูก เตรียมตัวอ้าวระวัง ไปเร็ว ป้าไปฉี่ห้องน้ำ ไปดูมา ยังยังไม่ไปยาดายังไม่ไปลูก
ไปฉี่
เอาใส่ตะกร้าเลยครับเออใส่ตะกร้าเลยครับ เอาตบมือเชียร์เพื่อนหน่อย เออผู้ชายเร็วๆผู้ชายเชียร์ผู้ชายผู้หญิงเชียร์ผู้หญิงเร็ว โอ้ดีมากเลยกระโดดลูกกระโดดกระโดด เออเอาบอลใส่ตะกร้าเอาบอลใส่ตะกร้าเก่งมาก โอเคไปนั่งที่ลูกอ้าวคู่ต่อไปน้องนิวน้องนิวกับน้องปันปันเตรียมตัวระวัง ไป กระโดดเลยลูก เอามุดไปมุดไป เออ เอาตบมือตบมือตบมือเพื่อนหน่อยเร็วเร็วเร็วมาแล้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 วเอาใส่ตะกร้าใส่ตะกร้า เออเอาใส่ตะกร้าเออระวัง ไปไปแล้วเร็ว โอ้ยโอ้ยมาแล้ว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  อามุดกลับมามุดกลับมา อ่าเร็วกระโดดครับ เออเร็ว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 เอาใส่ตะกร้าใส่ตะกร้าเออ เอาเร็วน้ำตาลเร็วเออเร็ววิ่งกลับ ไปวิ่งเร็ว อ่ะตบมือตบมือตบมือ เอาเชียร์เพื่อนหน่อยเชียร์เพื่อนเออ เอาแก๊ปเร็วแก๊ปเร็ว เอาเร็วเร็วเร็วเอาใส่ตะกร้าใส่ตะกร้าเออ